ทอดแคบหมูกินกับหยังแม่สวรรค์ แม่สวรรค์ทอดแคบหมูเองเลยเด้อพี่น้อง นี่มาเบิ่งว่าสิกินกับนี่ เตรียมวัตถุดิบไว้แล้วครับ กำลังจะตำส้มตำกินเที่ยงแล้วพี่น้อง มาเบิ่งว่าจะเป็นตาแซ่บส่ำใด มาเบิ่งนำกันเด้อครับ รอกินนำกันครับ ต้มหอยกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ทอดแคบหมู อาหารกินเที่ยงครับพี่น้อง ข้าวนึ่งฮ้อนๆ พร้อม นี่แม่สวรรค์สิตำส้มตำกินกับหัวหอยแล้วพี่น้อง บ่ใส่กระเทียมนำเนี่ย ตำส้มตำกินเองได้เลยพี่น้อง นี่วัตถุดิบ ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ขาดบ่ได้ ปลาร้าฝาแดง แซ่บหลายพี่น้อง ปลาร้าสูตรนี้ แม่จะมาตำ สีสันน่าแซ่บบ่พี่น้อง แม่ค้าส้มตำเก่าเด้พี่น้อง แม่ค้าส้มตำเก่า ยั่วยั่วพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับ มา เห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ คลิปส้มตำแม่ตะวัน ปลาร้ามาเหยาะสักจักหน่อยนะ
ตัด
เด้อ เอา โอเค เอา แซ่บๆ พี่น้อง